เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชม ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MIN LAMBO วันนี้กำลังจะไปซื้อของนะครับ ซื้อของ พรเจริญสักหน่อย ก็ <laughs> ทุกคนอาจจะ ไม่เห็นกันสะบัดผมนะครับผมจะบอกให้ว่ากันสะบัดผมหาย เนี่ยเห็นไหมมันเหลือแต่แค่นี้นะครับ นั่นแหละมันหาย ก็ แย่นะครับ ยังจะออกมาอยู่ ก็จะขับเร็วไม่ได้นะครับ <laughs> ขับเร็วไม่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ากันสะบัดไม่มีก็ขับเร็วไม่ได้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะกันสะบัดผมมันหายไปไหนใช่ไหมครับมีมือดีลักไปหรือเปล่าขโมยไปผมไม่จอดที่ไหนหรออะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่นะครับ <laughs> กันสะบัดผมคือผมอะ ทำรถใช่ไหม อย่างที่ผมบอกไปว่าผมเอาไดสตาร์ทอะไรเนี่ยออกมาขัดเอามาอะไรแล้วผมต้องรื้อถังรื้ออะไรด้วยนะครับถอดถังถอดน้ำมันถังน้ำมันอะไรไปซึ่งมันต้องถอดกันสะบัดอยู่แล้วนะครับ ทำให้ผมเนี่ยไขรอบแรกออกมาปุ๊บ แล้วทีนี้ผมก็ใส่เข้าไป ประกอบเสร็จปุ๊บปรากฏว่าผมลืมใส่ สายกรองอากาศนะครับก็เลยต้องแกะรื้อออกมาใหม่แล้วมาใส่ใหม่แล้วทีเนี้ยพอผมมาขันอีกรอบขันน็อตอีกรอบมันรูดนะครับเกลียวมันไม่ดึงเลย มันก็เลยผมก็เลยถอดออกแล้วก็ผมต้องไปซื้อน็อตใหม่ซึ่งตอนนี้นะครับผมกำลังไปซื้อน็อตที่ว่านั่นแหละอยู่พรเจริญ ผมก็เลยต้องถอดกันสะบัดออกไว้ก่อนเพราะว่าเกลียวมันรูดนะครับมันขันไม่แน่น เกลียวตรงนี้แหละนะครับต้องไปซื้อนะครับก็นั่นแหละ กำลังจะซัดไปซื้ออยู่ตอนนี้ โคตรร้อนขา โอ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อนขามากด้วย อุณหภูมิเครื่องมันแค่87แต่ทำไมมันร้อนจังวะ โคตรร้อนเลยนะครับ โอ้ร้อนร้อนร้อนไม่ไหวว่ะทุกคนไม่ไหว โอ้ผมไม่มั่นใจเลยว่ะผมไม่มีกันสะบัด ผมรู้สึกไม่มั่นใจในการขับเร็วนะครับแต่จริงๆอ่ะมันก็ขับเร็วได้อยู่แล้วแหละต่อให้ไม่มีการสะบัดแล้วก็ขับ200ได้อยู่แล้วนะครับรถมันพื้นฐานมันดีอยู่แล้ว แต่ว่าเราใจเรามันไม่มั่นใจกับตัวเองนะ โอ้ โหร้อนขาว่ะทุกคน ไป180 180แบบไม่มีการสะบัดนะครับ อะไรจะเฟี้ยวขนาดนั้น คือตอนนี้รถผมก็เหมือนจะดีแล้วนะครับไดสตาร์ทก็ปกติแบตก็เปลี่ยน เมื่อก่อนนี่เวลาจะไปไหนเนี่ย ต้องสตาร์ทจากบ้านแล้วก็ไปแล้วแบบไม่ดับเครื่องนะแต่ตอนนี้ก็ดับได้นะครับปกติ หายแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะหายไปกี่เดือน <laughs> อาการอาจจะกลับมาอีกรอบนึง ตอนไหนก็ได้นะครับเพราะนั้นก็ระวัง คือผมไปถามไดสตาร์ทใหม่อ่ะที่ศูนย์นะครับเขาบอก 8,200 ไดสตาร์ทลูกเดียว 8,200 ก็ถ้าเปลี่ยนก็หมดตังค์เยอะแต่ให้ผมมีตังค์ก่อนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแน่นะครับ แต่ตอนนี้ผมถอดมาขัดเนี่ยมันก็ดีแล้วนะครับมันก็สตาร์ท ปกติแล้วนะนั่นแหละ ก็ยังไม่เปลี่ยนแต่มีเงินยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับของพวกนี้ถ้ามันได้พังแล้วก็เราซ่อมมันก็แป๊บเดียวครับมันไม่เหมือนของใหม่นะ ผมส่วนตัวผมคิดว่าผมซื้อใหม่ดีกว่าแต่ว่ารอผมมีตังค์สัก 2-3 เดือนก่อน ไอ้ที่ผมเอาออกมาขัดมาทำความสะอาดให้มันแบบมันลื่นอย่างเงี้ยมันหมุนได้ลื่นขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะอยู่ได้ประมาณเดือน2 เดือนเนี่ยแหละครับเดี๋ยวมันก็น่าจะขึ้นสนิมขี้เกลืออีกเหมือนเดิม โอ้ร้อนขาจริงว่ะ เนี่ยผมให้ดูนะครับผมใส่อย่างเงี้ยมาเลยนะ แล้วร้อนขาสัสๆทุกคน เฮ้ยน้ำมาจากไหนวะ ทุกคนน้ำอะไรวะ หม้อน้ำเหรอ เฮียทุกคนน้ำอะไรอ่ะ ชิบหายแล้ว เฮีย <laughs> อะไรวะทุกคน เดี๋ยวผมต้องจอดลงไปดูนะเนี่ย น้ำอะไรวะ น้ำอะไรทุกคน ออกจากตรงนี้ด้วยนะ ออกจากตรงนี้ด้วย <laughs> น้ำอะไรวะ น้ำอะไรทุกคน <laughs> เฮ้ยผมไม่รู้อ่ะ ขับได้ไหมเนี่ย แต่ยังไงผมก็ต้องกลับบ้านให้ได้นะ เอ้ามันน้ำอะไรวะ เหมือนน้ำมันเลยนะครับผมว่าน้ำมันท่วมหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้มันจะมีสายน้ำมันออก จากถังตัวนี้แหละครับ โอ้โหแล้วโดนเกือบ โอ้โหฝุ่น เนี่ยผมแบบขับไปแบบเหนียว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 ตีนแล้วครับตอนนี้ เหมือนน้ำมันอะ ไม่เหมือนแหละมันน่าจะเป็นน้ำมันเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันมีสายไอ้นี่อยู่เพราะว่าผมเพิ่งถอดผมรื้อเมื่อวานเนี่ยผมรื้อรถเมื่อวานผมเลยรู้ว่าตรงนี้มันจะมีสายน้ำมัน ที่ออกจากถังตรงนี้มันเหมือนน้ำมันเวลาที่เรา มันเป่าทิ้งทุกคนน้ำมันเนี่ยบางทีมันลงไปที่หัวฉีดเยอะเกินไปมันก็จะเป่าออกมาจากสายตรงนี้แล้วมันก็ทิ้งไปนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ตีนผมนี่แหละ <laughs> มีแต่ฝั่งเดียวนะครับ ถามว่ามันอันตรายไหมมันอันตรายนะน้ำมันออกมาอย่างเงี้ย แต่น่าจะถึงซื้อของได้แล้วก็กลับถึงบ้านอยู่หรอกแป๊บเดียวแค่10-15 กิโลนะครับ ข้างหน้านี่ก็จะถึงบอนเจริญแล้ว แต่ไม่รู้ว่าดับไปแล้วจะติดไหมนะ <laughs> แต่ก็ขี่ได้ก็คงจะติดอยู่หรอก ผมถึงว่าผมร้อนขามากๆนะครับร้อนแบบร้อนร้อนเหี้ยๆเลยร้อนเหมือนโดนน้ำร้อนอ่ะ กันสะบัดไม่มีแล้วแผงคอดูแบบโล่งๆนะผมว่า R6 เนี่ยเป็นรถที่แผงคอโล่งมากนะครับส่วนตัวผมไม่ชอบเลยผมไม่ชอบแผงคอ R6 เลยนะครับบอกจากใจจริงเลยนะ ตอนแบบเดิมๆมาน่ะผมไม่ค่อยโคตรไม่ชอบเลยผมต้องหาอะไรมาใส่ ซึ่งผมก็เอากันสะบัดมาใส่พอใส่กันสะบัดปุ๊บมันก็โอเคมันก็รกๆผมเป็นคนที่ชอบอะไรรกๆหน่อยนะครับ มันก็ดีขึ้นนะผมว่ามันดูมีอะไรนะครับมันไม่โล่งเกินไปผมไม่ชอบ เรือนไม้หน้าปัดอะไรที่มันโล่งๆไงผมไม่โอเค <laughs> ผมเป็นบ้านะครับ พอเขาจะออกมาแบบไม่ดูเราไม่ได้นะ โอ้ไม่ออกแล้วนะครับ เหมือนกับว่าน้ำมันมันแห้งไปแล้ว เดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันด้วยตอนนี้น้ำมันผมวิ่งมา100 กิโลแล้วตั้งแต่ที่เติมมา น่าจะวิ่งได้อีกประมาณ60 โลก็หมด ฟ้ามืดนะครับเหมือนจะฝนตก หรือเปล่า เดี๋ยวไปซื้อของแล้วก็เติมน้ำมันแล้วก็กลับเลยไม่มีอะไรนะครับ โอ้โหฟ้ามืดฝนตกแน่เลยตอนเย็นเนี่ย มีรถก็พอได้ออกมาซื้อของนะครับ <laughs> นี่แหละ ประโยชน์ โอ้โห ขับอย่างนี้เลยนะ ถอยออกมาปาดเลยนะครับ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอเดิฟดับเลย มั่นใจนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปซื้อของแป๊บนึงนะ ทุกคนรอผมที่นี่นะ ผมจะตัดแล้วก็เจอกัน